วันนี้ต้นจะชวนทุกคนมาสร้างนิสัยใหม่ภายใน ยี่สิบเอ็ด วันกันค่ะ การสร้างนิสัยใหม่ที่ต้นพูดถึงเนี่ยก็คือทฤษฎีเรื่องของ twenty-one day Habit Theory ที่จะพูดถึงการสร้างนิสัยใหม่ภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน โดยจะเกิดจากการทำซ้ำๆทุกๆวันนี่แหละ ภายใน ยี่สิบเอ็ด วันอย่างที่บอกไป ซึ่ง ยี่สิบเอ็ด วันที่ว่านี้เขาก็คือบอกว่าเวลาเราทำสิ่งใดซ้ำๆเดิมๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นนิสัย ซึ่งโดยปกติแล้วในทุกๆวันที่เราดำเนินชีวิตเนี่ยกิจกรรมในแต่ละครั้งเนี่ยก็มักจะเกิดจากนิสัยที่เราเป็นอยู่แล้วแทบจะทั้งสิ้นแหละประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยจากผลสำรวจที่เขาได้กล่าวมา ซึ่งจากงานวิจัยในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็บอกว่าร้อยละเก้าสิบห้าเนี่ยสามารถเปลี่ยนนิสัยได้แน่นอนเลยเนี่ยหลังจากการทำซ้ำๆไปเนี่ยหกสิบหกวัน แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าเกิดเอาให้พอที่จะเปลี่ยนได้เลยเริ่มเห็นผลเลยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปด วันเป็นต้นไป ซึ่งความยาวของเวลาหรือว่าวันเนี่ยก็มักจะขึ้นกับกิจกรรมที่เราทำด้วยเนาะ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องออกกำลังกายแบบเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราตั้งใจแล้วว่าเราอยากจะเป็นคนที่สุขภาพดี โดยการไปวิ่งออกกำลังกายทุกวันตอนเย็นหลังเลิกงาน เราก็กำหนดเลยว่าเราจะทำแบบเนี้ยซ้ำๆไปเรื่อยๆ ยี่สิบเอ็ด วัน ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนั้นเนี่ยทำทำเลิกๆเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็มักจะไม่ได้ผลเนาะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ ไม่ใช่นิสัยของเราที่จะต้องทำทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันนี้เนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆเลยก็คือให้ทำกิจกรรมนั้นเนี่ยซ้ำๆวันละประมาณ สิบห้า นาทีเป็นอย่างน้อยนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนถึง ยี่สิบเอ็ด วัน ถ้ามีวันไหนที่ขาดไปแม้แต่วันเดียวให้เริ่มต้นนับวันถัดไปเป็นวันที่หนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็คือสมมติว่าเราทำไปประมาณ ห้า วันแล้วในการออกกำลังกาย แต่เผอิญประมาณ สองสาม วันหลังจากนั้นเนี่ยเราไม่ได้ออกกำลังกาย เราอาจจะขี้เกียจหรือว่าเราอาจจะติดงาน ให้เรานับหลังจากวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่หนึ่งใหม่เลย เราจะไม่นับต่อ ซึ่งวิธีการหรือว่าโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยทำตามทฤษฎีนี้สำเร็จได้เนี่ยนอกจากที่ต้นบอกไปแล้วเรื่องของทำทุกวันวันละ สิบห้า นาทีแล้วเนาะ มันก็ยังมีวิธีการปลีกย่อยที่จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจหรือว่าสามารถทำตามสิ่งนี้เนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะ วิธีแรกก็คือว่าให้เราเนี่ยค่อยๆเปลี่ยน หลายๆคนเนี่ยบางนิสัยอย่างเช่นเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนกันได้ง่ายๆเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเปลี่ยนทีละนิด ถ้าครั้งแรกลองแล้วยังไม่ได้ผล ค่อยมาลองใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ อย่าพยายามหักดิบตัวเองในหลายๆเรื่องนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราหักดิบมันไปเลยเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบ รู้สึกไม่ดีอะกับสิ่งที่เราตั้งใจจะเปลี่ยนหรือว่าต้องการจะสร้างนิสัยใหม่ที่ดีกับตัวเราเองเนาะ วิธีที่สองเนี่ยก็คือว่าให้เราเนี่ยทำมันซ้ำๆเรื่อยๆ อันนี้เนี่ยก็จะตรงกับที่ต้นได้บอกไปก่อนหน้านี้เนาะ ทำซ้ำๆ ทำบ่อยๆ พอเราชินมันก็จะกลายเป็นนิสัยที่เราทำเป็นกิจวัตรประจำวันเอง วิธีที่สามเนี่ยก็ให้เชื่อมโยงกิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยกับความ feel good หรือว่าความรู้สึกดีๆที่เราจะมีต่อกิจกรรมนั้น ก็คือสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราต้องออกกำลังกายเนี่ยแทนที่เราจะไปโฟกัสเรื่องว่าออกกำลังกายแล้วมันเหนื่อยออกกำลังกายแล้วมันเมื่อย แต่เราไปโฟกัสแทนว่าเอ้ยการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะ ถ้าเราออกกำลังกายแล้วเราจะมีสุขภาพที่แข็งแรง สิ่งแบบเนี้ยมันจะกลายเป็นแรงผลักดันทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนนิสัยได้ง่ายขึ้น แล้วก็รู้สึกมีความสนุก แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่เราทำในทุกๆวันด้วย วิธีสุดท้ายที่เป็นวิธีเบสิกพื้นฐานเลยเนี่ยก็คือให้เราจดเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนอยากจะสร้างนิสัยใหม่ใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้ลงไปในสมุดบันทึกด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อเป็นการที่เราเนี่ยจะได้ทบทวนตัวเองเนาะแล้วก็ได้มองเห็นเป้าหมายที่เราต้องการจะเปลี่ยนจริงๆว่าเรามีความตั้งใจ แล้วก็อยากที่จะเปลี่ยนหรือว่าสร้างนิสัยใหม่ของตัวเองจริง ๆ นั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยทฤษฎี twenty-one day habit theory หรือว่าทฤษฎีสร้างนิสัยใหม่ใน ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยก็เอาไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ต้นเนี่ยเคยคุยกับนักจิตวิทยาท่านหนึ่งนะเขาก็บอกว่าทฤษฎีนี้ค่อนข้างได้ผลเนาะเพราะว่าพอเราทำอะไรซ้ำๆจนเป็นนิสัยเนี่ยมันจะช่วยเปลี่ยนเราหรือว่าช่วยสร้างนิสัยใหม่ให้เราได้จริง ๆ แต่ว่าจะได้ผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกิจกรรมแล้วก็นิสัยรวมถึงความมุ่งมั่นเนาะแล้วก็วินัยของแต่ละคนด้วย ดังนั้นเนี่ยไปลองใช้กันได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดใครไปลองใช้แล้วได้ผลหรือว่าเคยลองใช้แล้วดีเนี่ยก็สามารถมาแบ่งปันกันได้นะเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆที่มาฟังเนี่ยก็จะได้เอาหยิบไอเดียหรือว่ารู้สึกว่ามีความมุ่งมั่นที่จะไปลองเปลี่ยนตัวเองหรือว่าสร้างนิสัยใหม่กันมากขึ้นค่ะ ฝากติดตามต้นรักและ Future Trends นะคะ ที่ Facebook แล้วก็ YouTube Channel ด้วยนะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันไว้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดใครมีคำแนะนำอะไรเนี่ยหรือว่ามีเรื่องราวเรื่องไหน ที่อยากให้ต้นมาเล่าให้ฟัง หรือว่าหยิบข้อมูลมาสรุปให้ฟังเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลย ส่วนคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ที่มีคนมาคอมเมนต์ไว้ต้นยังไม่ลืมนะคะ เดี๋ยวจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังแน่นอนขอใช้เวลาช่วงนี้ในการหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะคะ สุดท้ายนี้ก็ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ